สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ
ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ รอบแรกเดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังก่อนค่ะ คำคล้องจอง สุริยุปราคา ดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้า จันทร์ผ่านมา บังตรงกลาง ฟ้าเริ่มมืด ดูอ้างว้าง ไม่นานสว่าง เหมือนเดิมเอ่ย คำคล้องจอง จันทรุปราคา พระจันทร์งามอยู่กลางฟ้า โลกบังมา แสงหายไป สีแดงส้ม ดูแปลกใจ ไม่นานไซจันทร์คืนมา รอบต่อไปนะคะ ให้เด็กๆท่องตามคุณครูค่ะ คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
สุริยุปราคา
สุริยุปราคา
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
ส่องแสงจ้า
ส่องแสงจ้า
จันทร์ผ่านมา
จันทร์ผ่านมา
บังตรงกลาง
บังตรงกลาง
ฟ้าเริ่มมืด
ฟ้าเริ่มมืด
ดูอ้างว้าง
ดูอ้างว้าง
ไม่นานสว่าง
ไม่นานสว่าง
เหมือนเดิมเอ่ย
เหมือนเดิมเอ่ย
คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
จันทรุปราคา
จันทรุปราคา
พระจันทร์งาม
พระจันทร์งาม
อยู่กลางฟ้า
อยู่กลางฟ้า
โลกบังมา
โลกบังมา
แสงหายไป
แสงหายไป
สีแดงส้ม
สีแดงส้ม
ดูแปลกใจ
ดูแปลกใจ
ไม่นานไซ
ไม่นานไซ
จันทร์คืนมา
จันทร์คืนมา
ค่ะ จากที่เราท่องคำคล้องจองไปใช่ไหมคะคำคล้องจองของครูพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ดวงจันทร์
พระจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีก
ฟ้า
มีโลก มีฟ้า แล้วก็มีอะไรอีกคะ
มีแสง แสงมืด แสงสีแดง
แล้วก็อะไรอีกคะ แล้วก็มีอะไร จันทรุ
ปราคา
แล้วก็
สุริยุปราคา
ค่ะ เรารู้จักการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคากันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามารู้จักปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการบังกันค่ะ ของโลก ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงอาทิตย์นะคะ เมื่ออยู่ในเส้นแนวตรงเดียวกันค่ะ อันนี้นะคะคือการเกิดสุริยุปราคาค่ะ เกิดจากที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก โคจรมาอยู่เส้นแนวเดียวกันนะคะ โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ ดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็ดวงจันทร์จะบังแสงของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเงาไปตกบนโลก เห็นไหมคะ เงาตกมาลงโลกฝั่งนี้ทำให้คนบนโลกอยู่บริเวณเงาตรงนี้นะคะ จะมืดมัว จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคานั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายซิว่า การเกิดสุริยุปราคาเนี่ย เกิดตอนกลางวันหรือกลางคืนคะ กลางวัน
กลางวันค่ะ
ใช่ค่ะ เกิดตอนกลางวัน ซึ่งการเกิดสุริยุปราคานะคะ เกิดได้หลายแบบมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันเต็มดวงเลย
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบบางส่วน เห็นไหมคะว่ามันจะหายไปตรงนี้
ค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นสุริยุปราคาแบบวงแหวน ก็จะเห็นแค่ข้างๆเป็นวงกลมนิดหน่อยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นการเกิดสุริยุปราคา จันทรุปราคาค่ะ เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็ดวงจันทร์ค่ะ โคจรมาอยู่เส้นแนวตรงเดียวกันนะคะ โดยมีโลกอยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ ทำให้โลกนะคะบังดวงอาทิตย์ และเงาของโลกก็จะทอดมายังดวงจันทร์ทำให้คนบนโลกเรานะคะ มองเห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคานั่นเองค่ะ ซึ่งจันทรุปราคานะคะ ก็จะเกิดได้หลายรูปแบบด้วยกันค่ะ ก็จะมีจันทรุปราคาแบบเต็มดวงเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะแต่น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบบางส่วนค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะเป็นดำๆมันไม่เต็มดวงเหมือนอันนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกึ่งเงาค่ะ มันก็จะเป็นแบบเต็มดวง แต่ว่ามันจะมีแสงนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ เด็กๆอยากทำไหมคะ
อยากค่ะ
ค่ะ คุณครูจะมีกิจกรรมจำลองการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาค่ะ คุณครูขอตัวแทนหนึ่งคนไปปิดม่านให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณครูขอตัวแทน 3 คนออกมาจำลองการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาค่ะใครอยากออกไหมเอ่ย
หนูค่ะ
ค่ะลุกขึ้นมาเลย อันนี้นะคะเด็กๆ อันนี้นะคะเด็กๆลองมองก่อนนะคะ อันนี้ก็คือไฟฉายนะคะ เราจะแทนเป็นดวงอาทิตย์ ใครอยากได้อันนี้คะ
หนูค่ะ
ของหนูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นรูปโลกจำลอง เราจะแทนโลกค่ะ ใครอยากได้คะอันนี้
หนูค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ เราจะเป็นลูกบอลสีขาวค่ะ เราจะแทนดวงจันทร์ค่ะ ใครอยากได้ไหมคะ นี่ค่ะ เราจะจำลองการเกิด สุริยุปราคานะคะ ขั้นตอนแรกเราจะให้เด็กคนนึงนะคะ ถือไฟฉายนะคะ เราจะแทนด้วยดวงจันทร์ค่ะ เราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะหนูลองเปิดไฟฉายค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้แทนด้วยดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นรูปโลกจำลองนะคะ เราก็จะแทนโลกค่ะ อันนี้นะคะเราจะจำลองการเกิดสุริยุปราคานะคะ ให้เด็กคนที่ถือ ให้เด็กคนที่ถือดวงจันทร์นะคะ ขยับมาบังแสงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า ดวงจันทร์บังแสงอาทิตย์ทำให้เกิดสุริยุปราคาเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ ต่อมานะคะก็จะให้คนที่ถือดวงจันทร์ไปอยู่หลังโลกค่ะ อันนี้นะคะคือการเกิดจันทรุปราคาค่ะ โลกจะอยู่ตรงกลางนะคะ โลกจะบังแสงจากดวงอาทิตย์ และเงาของโลกนะคะ ก็จะทอดไปยังดวงจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคาเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ ค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ นั่งลงได้ค่ะ ขอตัวแทนไปเปิดม่านให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จากการที่เราจำลองการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ เห็นแสงอะไรบ้างคะ เห็นแสงจากดวงอาทิตย์ไปยังโลกหรือว่าเห็นแสงจากอะไรบ้างคะ
เห็นแสงจากโลกไปยังดวงจันทร์ค่ะ
ซึ่งเกิดปรากฏการณ์อะไรคะ
จันทรุปราคา
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป การปรากฏการณ์การเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาจากแผ่นชาร์ตอีกรอบนะคะ การเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ที่เกิดจากการบังกันของโลกดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ค่ะ เมื่ออยู่ในเส้นแนวเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือการเกิดสุริยุปราคาใช่ไหมคะ ซึ่งเกิดในตอน
กลางวัน
เก่งมากค่ะ เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกนะคะ อยู่โคจรอยู่ในเส้นแนวตรงเดียวกันค่ะ โดยที่ดวงจันทร์นะคะอยู่ตรงกลางและห่างกันพอเหมาะสมนะคะ การที่ดวงจันทร์นะคะบังแสงจากดวงอาทิตย์อะค่ะทำให้เกิดเงาไปยังบนโลก คนบนโลกที่อยู่ฝั่งนี้เด็กๆเห็นนะคะ มันก็จะมืดใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มันก็จะไม่มีเงา ฝั่งนี้มีเงาใช่ไหมคะทำให้เกิดเงามืดมัว เราจะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการ สุริยุปราคาขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆมองข้างล่างนะคะ นี่คือสุริยุปราคาแบบ
เต็มดวง
เต็มดวง อันนี้เป็นแบบ
บางส่วน
อันนี้เป็นแบบ
วงแหวน
ค่ะ ต่อมานะคะคือการเกิดจันทรุปราคาค่ะ ซึ่งเกิดในตอน
กลางคืน
กลางคืนใช่แล้วค่ะ เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็ดวงจันทร์นะคะ โคจรมาอยู่เส้นแนวเดียวกันนั่นเองค่ะ โดยที่โลกอยู่ตรงกลางนะคะ และห่างกัน ในระยะที่เหมาะสมค่ะทำให้โลกนะคะ บังดวงอาทิตย์ เงาของโลกนะคะ ก็จะทอดลงมาทางดวงจันทร์ค่ะทำให้คนบนโลกนะคะ มองเห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคานั่นเองค่ะ และจันทรุปราคารูปนี้มันคือแบบไหนคะ
แบบเต็มดวง
ใช่แล้วค่ะ อันนี้แบบ
บาง
บางส่วน
บางส่วน และอันนี้คะ
กึ่งเงา
ค่ะ สำหรับกิจกรรมของคุณครูวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ คุณครูจะเอากิจกรรมจำลองต่างๆ มาให้เด็กๆทำอีก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ